สวัสดีครับพบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องหนึ่งที่ผมต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการใช้บุหรี่ไฟฟ้า นั่นก็คือเรื่องกฎของค่าของโอห์มหรือ Ohm's Laws นั่นเอง วันนี้เชิญอาจารย์ไอซ์มาอธิบายให้พวกเราฟังกัน พบกับอาจารย์ไอซ์เลยครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎของโอห์มนะครับ V เท่ากับ I คูณกับ R V เนี่ยเป็นแรงดันก็คือมีหน่วยเป็นโวลต์ I ก็คือกระแสมีหน่วยเป็นแอมป์แล้วก็ R ก็คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มที่เราสงสัยกันในเรื่องยิงสดว่าเราจะใส่ยังไงให้ปลอดภัยจะต้องใช้ค่าไหนจะต้องโมเท่าไหร่ก็มาจากสูตรนี้แหละครับซึ่งในการที่เราจะหาค่าความต้านทานที่ปลอดภัยเนี่ยเราก็ย้ายฝั่งเอา I ไปหาอีกฝั่งหนึ่งเราจะได้ว่า R เท่ากับ V ส่วนด้วย I ทีนี้ในสเปคที่ผมเอามาโชว์นี่ก็คือสเปคของ Homework Homework เนี่ยเขาบอกว่าแรงดันที่ทดสอบเนี่ยอยู่ที่ 3.6 แรงดันที่ทดสอบอยู่ที่ 3.6 เราก็ใส่ค่าแทนลงไปก็คือเป็น 3.6 ส่วนค่ากระแสเนี่ยให้เราไปดูที่ Moosh ที่ Moosh เนี่ยมันจะมีตัวบอกก็คือตัวนี้
เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปตรงคำอธิบาย ผมจะลงลิงก์ไปหามูชให้ด้วยเผื่อใครที่อยากจะเช็คกับตัวอื่นก็เช็คกับมูชได้
ตัวนี้ก็คือค่า CDR Continuous Discharge Rating ตรงเนี้ยเวลาใช้เนี่ยให้เลือกใช้ตัว estimate ก็คือตัวนี้ แต่เผอิญว่าของตัว Home เนี่ยมันได้ค่าที่เท่ากันใช้ตัว estimate นะครับ ตัวที่เคลมนี่หมายถึงว่าบริษัทเขาเคลมไว้นะครับ แต่ก็เอาการทดสอบของ Moosh ก็เอาตัว estimate จะดีกว่า ก็คือหารด้วย 25.3 เนี่ยตัวเนี้ยเราหารมาได้ค่าเท่าไหร่ มันจะเป็นค่าที่ปลอดภัยงั้นเดี๋ยวผมลองกดเครื่องคิดเลขดู 3.6 หารด้วย 25.3 ก็จะเท่ากับ 0.142 0.142 โอห์ม เวลาใช้ให้ปัดคือเอาสัก 3 ตำแหน่งที่เรารู้แต่ถ้าเกิดว่ามันต่ำจัดๆผมแนะนำให้ปัดขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่าที่ safe safe เนี่ยหมายถึง 0.143 ตัวนี้คือจะเป็นค่าที่ safe ที่
เรื่องจริง
safe ยังไงหมายถึงว่าค่า CDR หมายถึงว่าถ้าต่อให้แบตเนี่ยมันเหลือแรงดันมันตกมาอยู่ที่ 3.6 โวลต์แล้วเนี่ยมันก็ยังจะจ่ายกระแสได้ 25.3 แอมป์โดยถ้าเราใช้ค่าความต้านทานตัวนี้เนี่ยคือคุณสามารถกดค้างได้ยันแบตหมดเพราะฉะนั้นในค่าเนี่ยจะเป็นค่าที่ปลอดภัยสามารถกดได้ต่อเนื่องแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ค่าสูงกว่านี้เนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่อันตรายเพราะถ้าเกิดว่าถ่านมันถ้าเราใช้เกินค่า CDR ถ้าเกิดว่าเราใช้โอห์มต่ำเนี่ยกระแสมันจะมากขึ้นพอกระแสมันมากขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่ามันกดนานๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ถ่านเนี่ยระเบิดได้นะอันนี้ก็จะเป็นค่าที่ปลอดภัยที่สุดก็เวลาเราจะคำนวณเรื่องนี้ไปดูที่ Moosh ครับ Moosh เขาทดสอบมา ทีนี้เวลาถ่านเนี่ยเวลาเราชาร์จเต็มๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ 3.6 โวลต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาร์จเต็มๆจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
4.2 ถึง 4.3 ค่านี้โดยส่วนใหญ่ที่ผมวัดนะครับ นอกจากว่าถ่านมันเริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยก็อาจจะมีตกลงมาเหลือ 4.0 4.1 บ้างก็แต่ถ้าตกกว่า 3.9 3.8 นี่ก็ผมว่าก็ควรจะต้องเปลี่ยนแหละเพราะว่านั้นมันจะเก็บไฟไม่อยู่แหละอันนี้ก็เป็นการหาค่าความต้านทานที่ปลอดภัย
ควรจะเปลี่ยนใช่
ก็อันนี้เนี่ยมูชเนี่ยมันมีถ่านแทบจะทุกซีรีส์แล้วก็ทุกยี่ห้อที่เขาทดสอบเนี่ยให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูมันปลอดภัยกับตัวเราเอง แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะผมก็ไม่เคยใช้ค่าต่ำขนาดนี้นะ เพราะว่าของผมเนี่ยใช้อยู่ 0.3 เนี่ยก็ลั่นสุดๆแล้วลั่นจน
<laughs> ใช่
เต็มที่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือก
ก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์ไอซ์มากก็เป็นค่า
ครับสวัสดีครับ
เห็นกันชัดๆกันครับอธิบายกันแบบง่ายๆเลยเพราะว่าตัวเลขเนี่ยบางคนมานั่ง V เท่ากับ IR ก็คือ I คูณ R หรือ R เท่ากับ V ส่วน I และอะไรวะอะไรมันคือ R อะไรมันคือ V อะไรมันคือ I อะไรยังไงก็มาทำให้เห็นว่าการที่เราจะหาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องหาคือค่าที่เรารู้อยู่แล้ว 3.6 เนี่ยอันนี้ตั้งเป็นเบสไว้เลยตั้งเป็นเบสิกไว้เลยเพราะว่าถ่านพอเราใช้ไปเรื่อยๆนะอย่างที่อาจารย์ไอซ์บอกก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มที่ 4.2 หรือ 4.2 กว่าๆก็จริง แต่พอเรากดไป 3-4 ครั้งมันจะ drop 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 กลับลงมาเรื่อยๆพอมัน drop กลับลงมามันก็จะเราก็ตั้งไว้ที่ 3.6 นี่แหละมันจะแผ่วละและจากนั้นก็เอาค่า CDR CDR ก็คือค่าการจ่ายไฟแบบต่อเนื่องคืออย่าไปเอา max เนี่ยมันโม้ไว้เท่าไหร่ก็ได้บางคนมันก็บอกว่า max 40 นะซึ่งว่ามันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปหาของมูสแล้วก็ถ่านเนี่ยใช้ถ่านที่คุณภาพดีเพราะว่าถ่านที่ไม่ดีอ่ะคุณภาพอาจารย์ไอซ์รบกวนทำให้นิดนึงว่าอย่างสมมุติว่าถ้า CDR มันอยู่สัก15ถ่านโง่ๆเอา 3.6 นี่แหละหารด้วย 15 เลย
0.24 ครับ
ค่าโอห์มมันต้องสูงขึ้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่พวกเรากำลังเป็นห่วงก็คือว่าผมพูดอย่างหนึ่งว่ามันมีถ่านบางตัวที่เคลมไว้ว่า CDR สูงถึง 40 แล้วคุณก็ไปใช้ 0.08 โอห์มซึ่งแบบอย่างสมมุติว่า 0.08 โอห์มอาจารย์ไอซ์พอจะทำได้ไหมว่าค่า CDR ของถ่านควรจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่เรากลับได้นี่ใช่ไหม
ได้ครับ ก็คือจาก V เท่ากับ I คูณ R เหมือนเดิม ผมแทนที่ผมจะย้าย R แทนก็คือจะได้ I เท่ากับ V ส่วนด้วย R เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้ที่ป๋าบอกก็คือจาก I เท่ากับ V ส่วนด้วย R R เท่าไหร่นะครับป๋า 0.8 ใช่ไหมครับ
0.08
0.08 เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 3.6 หารด้วย 0.08 3.6 หารด้วย 0.08 450 โอ้โทษทีครับผมลืมใส่จุดผมลืมใส่จุดโทษทีครับโทษที
เอ้ยเมื่อกี้ 36 <laughs>
3.6 หารด้วย 0.08 ปึ๊บได้ 45 ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังเท่าที่ผมพูดตรงๆเลยนะว่ามันไม่มีถ่านตัวไหนที่มันมีค่า CDR ที่ 45
ยากมากครับสำหรับ 18650
อันนี้เราพูดถึง 18650 ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ค่าจ่ายแล้วถ้าเป็นถ่านก้อนใหญ่ ถ้าเป็นถ่านก้อนใหญ่ของโฮมรัน โฮมรันเนี่ยค่า CDR
เดี๋ยวผมดูให้ไหมครับ
มันยังอยู่แค่ 39.1 เองนะ
39.1 ใช่ไหมครับ
39.1 ก็แปลว่าคุณต้องใช้เต็มที่เลยคือ 0.09 โอห์ม ไม่ต่ำกว่านั้น
แล้ว voltage เขาที่เดิมใช่ไหมครับป๋าเพราะฉะนั้นก็ 3.6 หารด้วย 39.1 ได้ 0.09 อันนี้คือถ่าน 21 ใช่ไหมครับป๋า
ใช่ได้ 0 นี่คือถ่าน 21 ครับ โฮมรัน
2.0 อันนี้สำหรับ 21 นะครับ
แล้วก็คือส่วนใหญ่ยิงสดอ่ะมันไม่ค่อยคุณไม่เจออยู่แล้วไงว่าใช้มันมีนะบางตัวแต่ว่าเท่าที่เห็นที่ใช้กันทั่วไปอ่ะมันเป็น 18650 อยู่แล้วก็เลยอยากจะฝากเตือนกันคือจะมีคนออกมาเถียงผมก็บอกว่าใช่คุณให้โอห์มต่ำๆได้แต่ว่าสำหรับคนที่เก่งโอเคคุณเก่งไปเลยแล้วก็มีความรู้พออยู่ก็รู้จักกับกดฟึดฟึดฟึดแต่สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือคนที่เราเป็นห่วงคือคนที่กดแช่กดแช่นี่ยิ่งอันตรายมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้บอกว่าไอ้ได้มันได้หรอกแต่ว่าคุณจะเสี่ยงไหม
คือ เวลากดแช่ครับ
ฝืนมันไหม
เวลากดแช่เนี่ยถ่านมันจะร้อนทีนี้ถ่านเนี่ยมันถ้ามันเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะ60องศามันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิน60องศาคราวนี้มันจะวิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยต่อให้เราไม่กดเราปล่อยแล้วก็จะ
ใช่
มีค่าอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจนทำให้อิเล็กโทรไลต์มันเสื่อมสภาพก็ทำให้ระเบิด
ขอบคุณอาจารย์ไอซ์ด้วยวันนี้ก็เวลา
ครับผม
อธิบายกันสั้นๆต้องขอบคุณอาจารย์ไอซ์ด้วย อันนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงในเรื่องของการสายคำนวณ
ยินดีครับ
อาจารย์จริงๆไม่ได้เป็นอาจารย์ยกเมฆสำหรับใครที่อยากจะลงลึกกว่านี้ก็แนะนำว่าวันเสาร์ 3 ทุ่ม Facebook บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร และวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่ง 2 วันนี้จะเป็นการไลฟ์สด ถามกันมาได้ ไลฟ์สดวันอาทิตย์ก็ช่องนี้เลยครับ YouTube ช่องนี้เลยยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามไว้ด้วยเปิดกระดิ่งเตือนด้วยจะได้ทราบว่าเรามากันแล้วหรือว่ามีโพสต์คลิปใหม่ๆหรือมีสาระเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพอยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับผมไม่ต้องลงท้ายละวันนี้ขอบคุณอาจารย์ไอซ์ผมกับอาจารย์ไอซ์2คนลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ